สวัสดีครับผม ตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่จุดตัดป่าแลวนะครับ มารถไฟยามเช้ากันนะครับ ขบวน 13 นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ ครับยามเช้านะครับ เราใกล้จะเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้เอาไม้กั้นลงแล้ว โอเคก็เรียบร้อย มาแล้วนะครับ ขบวน 13 นะครับ ต่อไปครับก็เข้าสู่สถานีนครลำปางนะครับ ที่กำลังจะจอดต่อไปนะครับ เรียบร้อยครับ นะครับ คลิปนี้นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ